สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะกับเทคนิค photoshop วันก่อนเราสอนการตัดนางแบบออกจากพื้นหลังไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสีผมนางแบบกัน เนาะ เปิดเทอมแล้วเราต้องเปลี่ยนสีผมกันนิดนึง หน้าร้อนเราไปย้อมผมแดงมา <laughs> แต่ photoshop มันก็ไม่ได้ช่วยนะคะ อืม มาดูกันเลยดีกว่า เปิดรูปนางแบบมาหนึ่งรูปนะคะ อันนี้รูปนางแบบจะโดนไดคัตออกจากพื้นหลังแล้ว จะเห็นว่าพื้นหลังจะเป็นพื้นหลังใสๆ ลองซ้อนสีดำลงไป เห็นไหม อันนี้นางแบบไม่มีพื้นหลังนะคะ แยกไว้อีกหนึ่ง layer และขั้นต่อไปก็คือสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่ง layer พื้นหลังไม่เอาสีดำดีกว่า เอาสี สีขาวแหละดีแล้วนะคะ สีขาว อันนี้เป็นพื้นหลังที่ถูกซ้อนไว้ข้างหลังนางแบบนะคะ มาดูที่ layer นางแบบ layer นางแบบ เมื่อกี้เราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer ใช่ไหมคะ สร้าง layer ขึ้นมาใหม่หนึ่ง layer ซ้อนด้านบน layer นางแบบ คลิกขวาที่ layer เลือก Create Clipping Mask นะคะ แล้วเราอยากได้สีผมสีอะไร ในที่นี้เคสนี้จะเปลี่ยนเป็นสีผมดำนะคะ เลือก brush brush ในที่นี้จะเลือกหัว เจ็ด พิกเซล และเป็นขอบฟุ้ง เลือกสีดำ วิธีการก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมก่อนจะทำอะไรต่อไปให้เลือกที่ layer ที่ซ้อนด้านบน layer นางแบบเสมอ คลิกที่ brush เลือกสี เลือกหัวเป็น เจ็ด พิกเซล ฟุ้ง โอเค แล้วก็มาระบายบนผมนางแบบได้เลยค่ะ เห็นไหม ดำปีเลยใช่ไหม ซึ่งในที่นี้ยังไม่ผิดนะคะ เราข้ามไปหนึ่งขั้นตอนคือ ตรงนี้ normal นี่ให้เราเลือกเป็น color เห็นไหม layer ที่ซ้อนข้างบนก็จะเป็นเปลี่ยนสี ให้สามารถทะลุมองเห็น พื้นผิวของ layer ข้างล่างได้ ทีนี้ก็ระบายต่อไปนะคะ ระบายที่ layer ซ้อนด้านบน layer นางแบบ อย่าให้มันไปโดนบริเวณผิวเนื้อหรือส่วนอื่น ให้ระบายเฉพาะตรงผมนะคะ ในส่วนนี้ย่อขยายขึ้นมาก็ได้ ขยายขึ้นมาเยอะๆ จะได้ระบายง่ายนะคะ ระบายไป หัวมันใหญ่ไปก็ลดขนาดนะคะ หรือเล็กไปก็เพิ่มขนาด อ่า ที่พู่กันนะ <laughs> หัวฟุ้ง โอเค ส่วนลายผมนี่ให้ใช้บัตรตัวเล็กๆหน่อย เดี๋ยวพลาด ถ้าพลาดไปแล้วทำยังไง ใช้ยางลบลบเอาได้ค่ะ ลบออก ใช่ ถ้าสีมันเกินก็ใช้ยางลบลบออกนะคะ ระบายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครอบคลุมผมทั้งหมด ผมทั้งหมดระบายด้วยบรัช ขนาดบรัชก็ตามใจชอบ แต่ขอเป็นขอบฟุ้ง เพราะ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะเนียนกว่า มันจะเนียนกว่า อืม ใครจะถนัดวิธีการใช้ selection บริเวณทรงผมแล้วก็เทสีลงไปก็ได้นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ส่วนของขอบนี่เราไม่ต้องกังวล ระบายลงไปเลย ไม่ต้องกลัว เห็นไหม ถึงระบายเกินมันก็ไม่มีผลอะไร เพราะเราทำ clipping mask ไปแล้ว การทำ clipping mask อันนี้ก็เหมือนกัน เขาเรียกอะไรอะ เหมือนการกำหนดขอบเขต ว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ขอบเขตมันก็จะเป็นอยู่แค่ขอบของรูปภาพด้านล่างเท่านั้นเอง มันจะโชว์เฉพาะส่วนที่ซ้อนทับกับรูปภาพด้านล่างนั่นเองนะคะ ระบายไปเรื่อยๆ เมื่อกี้บอกว่าใครจะใช้ selection ก็ได้ การสร้าง selection ทำได้หลายแบบ อาจจะใช้ปากกาลากเส้นผาด พอลากเสร็จแล้ว ปิดเส้นผาด คลิกขวาและเลือก make selection อันนี้ก็ได้ แล้วก็เทสีลงไป สีดำ โอ้ หรือจะใช้บรัชปาดลงไป อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ แต่การใช้บรัชระบายไป ส่วนตัวคิดว่ามันจะกลมกลืนมากกว่า มันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ถ้ามันเกินก็อย่าลืมเก็บงานกันด้วยนะคะ เอายางลบหัวฟุ้งค่อยๆไล่ลบ จะปรับ opacity ด้วยก็ได้ โอเค ในส่วนของลายผมนี้ ทำให้เนียนนิดนึง ไปใช้ยางลบที่มี opacity ต่ำ ค่อยๆลบ ตรงส่วนของปลายผมก็เช่นกันนะคะ ถ้าระบายลงไปทื่อๆแบบนี้เห็นไหม มันจะดูแข็ง เอายางลบ opacity ต่ำ ค่อยๆไล่ไป ไล่ปลายผม ให้มันมีส่วนที่โปร่งใส แบบนี้นะคะ ระบายให้ทั่ว จะเริ่มขี้เกียจ อ่า มาทำไมแล้วเนี่ย ระบาย ที่บ้านดีๆจังเลย มีเสียงนกร้องด้วย ในส่วนของผิวก็ระวังนะคะ อย่าให้มันเกิน จะได้ไม่ต้องไปตามลบเนาะ โอเค จุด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  ขยายอีก ยิ่งขยายเยอะมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจะระบายง่ายมากขึ้นเท่านั้นนะคะ เพราะพิกเซลมันจะแตกเป็น <laughs> เลือกผิด เพราะพิกเซลมันจะแตกเป็น ก้อนๆเลย แล้วก็ลบง่าย อย่าให้มันเกิน ลงสีง่าย ง่ายกว่ารูปเล็กๆ วิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ไม่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ใครที่ทราบวิธีอื่นก็ง่ายกว่าดีกว่า ใช้เวลาน้อยกว่า ก็ทำตามวิธีนั้นนะคะ แต่วิธีนี้เป็นวิธีที่ ถึกอึด <laughs> ชอบทำ แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ นั่งระบายระบายไป งานไม่เร่ง ก็ไม่ต้องซีเรียส เราไม่รีบนะคะ ในส่วนที่มีพื้นที่น้อยก็ใช้บัตรหัวเล็ก อย่าลืมนะ ว่าในส่วนของเส้นผมที่มันบาง เมื่อเราลงสีดำไปแล้ว ให้เราใช้ยางลบที่มี opacity ต่ำ ตามเก็บงานด้วย เพราะมันจะดูดำเป็นปื้ดไปเลยใช่ไหม อย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เห็นไหมคะ มันก็จะกลมกลืน มันจะไม่ดำเป็นปื้ด ทำให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาปรับอะไรกันอีกเล็กน้อย ระบายไป มีเสียงก่อสร้างด้วยอ่ะ ไม่รู้เข้าหรือเปล่า ถ้าพูดไม่ชัดก็ขอโทษด้วยนะคะ พอดีไม่ค่อยได้ใช้เสียง เป็นฟรีแลนซ์อยู่บ้านไปวันๆ ด่าได้แต่อย่าแรง เห็นเขาชอบพูดอย่างนี้กันนะ ด่าได้ค่ะ ไม่ว่า เสียงเหน่อ เสียงแปลก เสียงค่อย ด่าได้ ไม่ว่าจริงๆ เพราะไม่แคร์ <laughs> ถ้าสอนไม่รู้เรื่องก็บอกกันได้นะคะ ในส่วนที่พื้นที่แคบๆก็เลือกบรัชเล็กๆ อือฮึ มันเหมาะสมกับพื้นที่ ไม่ใช่เอาบัตรใหญ่ลากปลื้ดลงไปเลย จะลากปลื้ดก็ได้นะ แต่แบบว่า มันจะต้องมานั่งลบทีหลัง อืม เดี๋ยวจะลองลากปลื้ดให้ดู อย่างนี้ ใช่ปะ อืม แป๊บเดียวเสร็จเห็นปะ บาดหัวใหญ่ แต่ต้องมานั่งลบ ในส่วนที่เกิน กินพื้นที่ผิวเข้ามา อย่าลืมลบให้หมดจดนะคะ ไม่งั้นนางแบบเราจะนิ้วดำอ่ะ วิธีนี้ก็ง่ายดีนะ อืม ลบเกิน ซ่อมนิดนึง ตรงนี้ลบเกิน ซ่อม โอเค เออ อันนี้ก็ง่ายดีนะ ใช้บาดหัวใหญ่ๆลากไปเลย แล้วค่อยมาลบทีหลังเอาอืม ลบให้หมด นางแบบเราไม่ควรมีผิวสีเทานะคะ ใครมีวิธีที่เร็วกว่าก็ช่วยบอกกันด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ เผื่อจะได้ทำตามมั่งเนาะ โอเค เหลือแต่พื้นที่ใหญ่ๆแล้ว ใช้บาดหัวใหญ่ๆไปเลย แต่ระวัง ยิ่งบาดหัวใหญ่เท่าไหร่ ความฟุ้งมันก็จะมากขึ้นเท่านั้น มันจะกินพื้นที่ผิว ไปเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือ ให้เลือกบาดหัวเล็กไปก่อน ค่อยๆไล่ ไล่ ไล่แหละถูกแล้ว ไล่บริเวณขอบ ขอบผิว ในส่วนที่เป็นช่วงต่อระหว่างผมกับผิว เห็นไหม มันก็เกิน เพราะมันเป็นบาดหัวฟุ้ง เพราะฉะนั้นก็ลบซะ ชุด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  อย่างนี้ อาจจะไม่เนียบเท่าไหร่นะคะ อยากให้มันไว ระบายให้หมดเลย ที่จริงการสร้าง selection อาจจะไวกว่า แต่ไม่ทำอ่ะ มีแล้วปะ ใช้หัวใหญ่ๆ โอเค เดี๋ยว ลดขนาดรูปนิดนึง อืม เกือบแล้วนะคะ อีกนิดนึง อีกนิดเดียว คลิปนี้เสียงแย่กว่าคลิปที่แล้วอีก ช่างมันเนาะ อืม เสร็จแล้วค่ะ นางแบบของเรามีผมสีดำแล้ว จะเห็นได้ว่าเป็นสีดำที่มันดูกระด้างยังไงก็ไม่รู้ ให้เราเลือกตรงฟิลเป็นสัก แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะ มันจะดูกลมกลืนมากขึ้น มันจะออกประกายแดง เป็นดำประกายแดง ดูธรรมชาติมากกว่า ดำร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นี่คือขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะฮะ เป็นไง ผมดำแล้วเนาะ โอเค